น้ำร้อนมาก
ตอนนี้สองครัวคือโกลาหลนะคะ คือกลัวหันมาอีกทีไม่อะไรก็อะไรไม่สักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเดือดมากนะคะเชฟ
ก็ลดไฟดิ มีเปล่าเกลือ
ใช้เกลืออะไรคะ
Rock salt
ล็อกโซ่เดียวที่รู้จักคือกางเกงในค่ะ ใส่ไว้นานไหมคะ
อันนี้ต้มเปื่อยเลยอะ
ก็2 วันเนาะ เดี๋ยวขอสัมผัสดูกันนะคะว่ามีกล้างหรือเปล่านะครับ
โง่ละเอียดเนาะเขาดูละเอียด
ไม่เตือนนะ
สวัสดีค่ะ คิดเช่นป้อมนะคะ ดิฉันหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุล วันนี้เราจะมาทำอาหารกับ
เชฟออฟครับ
โอ้เหมือนเนาะ เหมือนกับว่าคุณหญิงคุณนายมาเยี่ยมเราอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ทั้งทองทั้งผ้ายกมาครบเลยค่ะ เราจะมาทำอาหารกับคุณใหม่ค่ะ
ใหม่ Powerpuff Gay นะคะหรือว่าลอเรนค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นโนหนึ่งในเรื่องการทำอาหารเช่นเดียวกันค่ะเชฟ
ตายแล้วจะมีคนมาแย่งอาชีพดิฉันไหม
วายเตือนแล้วนะ
ความพร้อมมากี่เปอร์เซ็นต์
15ค่ะพร้อมกินค่ะกินของเชฟค่ะ
ลองดูซิสเต็กปลาแซลมอนกับมันบดค่ะ
คลำนำ แขกรับเชิญมีเวลา 2 นาทีในการเลือกช้อปปิ้งวัตถุดิบหมวดหมู่ของสด ผักและเครื่องปรุง ในกระดาษเมนูตามโจทย์ที่ได้รับ 1. โจทย์จะระบุจำนวนข้อที่เลือกได้ 2. ห้ามหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต ใช้จินตนาการและความล้ำเลิศจากการเดาเท่านั้น 3. เมื่อครบเวลาที่กำหนด ใบเมนูจะถูกเก็บไปทันที แม้จะเลือกยังไม่ครบก็ตาม
สเต็กแซลมอนมันบดค่ะ2 นาทีเองเหรอคะ มันอาหารฝรั่งเนาะอาหารฝรั่งน้ำมันมะกอกอันดับแรกต้องใช้แน่นอนนี่เพราะว่าฉันเป็นคนแบบทำอาหารเกลือมันมี3อย่างเกลือบริโภคหิมาลายันดอกเกลือติดกินเกลือหิมาลายันเพราะว่าเราจะแบบว่าเป็นลูกคุณหนูนิดนึงนะคะ
พระเอกในจานคือปลาแซลมอนค่ะ
ไหนปลาวะ
นางเอกในจานเป็นมันบดนะคะ
มันฝรั่งเพราะมีมันบดค่ะ ค่ะ
เริ่มกันเลย
เริ่มเลยค่ะเอาปลาซูวีเลยไหมคะ
เยอะรีบไปไหนล่ะ ปลานะอยู่สุดท้ายวางไว้สวยๆก่อน
อ๋อค่ะ
กดน้ำดื่มลงไปนะคะ
ค่ะล้นเลยไหมคะ
ครึ่งพอ
ค่ะ
ให้แน่ใจว่าอาหารของเราดีมีคุณภาพ น้ำที่ใสสะอาดก็มีผลนะคะ
จริงค่ะ
เพราะว่าในแต่ละพื้นที่น้ำประปากินได้ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเพื่อความมั่นใจใช้น้ำดื่มไปเลย
ได้ค่ะ
ในแง่ของคนทำอาหารสิ่งที่เราใส่ลงไปในอาหารแต่ละอย่างเรามีเหตุผลในการใส่เราต้องการใส่ให้หวานเราต้องการใส่ให้เค็มเราต้องการกลิ่นหอมน้ำดื่มเนี่ยนะคะคำว่าไร้รสชาตินั่นก็คือต้องใสสะอาดไม่มีรสชาติมากวนการทำอาหารของเราหรือการดื่มของเราเลยด้วยคุณสมบัติของน้ำดื่มสปริงเกิลไร้กลิ่นไร้รสชาติเราจะได้อาหารออกมาดีที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะ
ตั้งไฟให้น้ำเดือด
ตั้งไฟให้น้ำเดือด
โอเค หุยทำไมของเขาไม่มีเสียงล่ะ
คำว่าไม่มีเสียงของเชฟอะคืออะไรรู้ไหมของหนูตอนนี้ยังกดไม่ได้เลยค่ะเหมือนจะพัง
อ่ะหยิบมันฝรั่งมา
หยิบมันฝรั่งมาค่ะ
ปอกเปลือกออกให้หมด
เชฟใช้อะไรปอกคะน่ะ
ที่ปอกเหมือนกันแหละ
อ้าวเหรอ อันนี้มันฝรั่งหรือมะม่วงคะ มา
เสร็จแล้วเหรอทำไมเสร็จก่อนเชฟอีกวะ
เราต้องรีบนะคะเวลานะคะ
รีบไปทำไมน้ำยังไม่เดือดเลย
เออว่ะ
ต่อไปเกลือใส่ไปในน้ำ
เชฟใช้เกลืออะไรคะ
rock salt
ล็อกโซ่เดียวที่รู้จักคือกางเกงในค่ะเชฟ
มีหน่อไม้ฝรั่ง
มีค่ะ
กะดูจากยอดลงมาเอาปลายนิ้วก้อยถึงส้นมือแล้วหั่นที่ตรงท้ายทิ้งไป
เรียบร้อยค่ะ
เตรียมน้ำเย็นไว้สักหนึ่งชามเล็กๆ
แล้วก็แช่ให้ผักเป็นสีที่สวยงาม
ใช่โอ้โหเก่งนะเนี่ยเอาครีมคีบหน่อไม้ฝรั่งและเอาลงไปลวกในน้ำที่เราต้มไว้หน่อยหนึ่งนับไป1 ถึง 20
หนึ่ง
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18
9 20 20พอ
ล่ะพอ20แล้วก็เอาหน่อไม้ฝรั่งขึ้นมาแช่น้ำเย็นที่เราเตรียมไว้
ได้เลยค่ะ
อยากหั่นมันฝรั่งแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาหั่นเป็นแว่นหนาประมาณครึ่งเซน
ครึ่งเซน
ฟังจากเสียงหั่นดูดีนะ
อ๋อทำอย่างนี้เล่นๆเฉยๆค่ะ
เสร็จแล้วก็ใส่มันฝรั่งที่หั่นไว้ลงไปครับ
ค่ะ ใส่ไว้นานไหมคะ
อันนี้ต้มเปื่อยเลยอะ
โอ้ก็2 วันเนาะ โอเคค่ะ
ตอนนี้เราจะมีปลาแซลมอนอยู่คนละชิ้นใหญ่ๆช่วยเอากระดาษเช็ดซับน้ำและเอาพวกเกล็ดที่ติดอยู่ออกไปก่อน
เดี๋ยวขอสัมผัสดูก่อนนะคะว่ามีก้างหรือเปล่านะคะเพราะว่า
โอ้เก่งโอ้ละเอียดเนาะเขาดูละเอียดเขาดูละเอียด
ปึ๊บปึ๊บซับ
หั่นปลาตามขวางเป็น2ชิ้นยาวๆแบ่งเป็นทีมงานจะแกล้งให้เขาทำผิดแล้วสิดิฉันก็อดไม่ได้กังวลแทนรถไฟได้เปล่า
2 ชิ้นยาวๆ ไม่ได้ค่ะ
ก็ถือขึ้นมือหนึ่งยกขึ้นวางบ้างยกขึ้นวางบ้างอ่ะสลับกันดีไหม
ดีค่ะได้อยู่ค่ะ
เก่งอยู่อ่ะเอากระเทียมมา
กระเทียมอ้าวเอาอันนั้นเหรอคะไม่บอกเหรอคะได้ค่ะ
กลีบใหญ่กลีบเดียวก็พอไม่ต้องมาก
ค่ะกีบเดียวค่ะ
วัตถุดิบนี่เราก็ไม่รู้ว่าเขาหยิบอะไรมาครบไม่ครบนะคะ แต่พอสั่งให้ทำอะไรเนี่ยมีเสียงหั่นสับซอยต้มครบทุกอย่างค่ะ อุ้ยสับเลียนแบบด้วยนะนั่นน่ะ
ทำแบบไม่มีกระเทียมได้ไหมคะคือเผอิญแบบว่าเราอาจจะเป็นแบบกินเจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินเจและปลาแซลมอนมาไงอะคะ
แซลมอนโปรตีนเกษตรค่ะ เป็นแบบเลียนแบบพอเชฟบอกว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่เรามาดูที่เราหยิบมามันไม่มีค่ะ
เมล็ดเคเปอร์ดอง
เมล็ดเคเบิล
บุบแล้วสับเหมือนกระเทียม เสียงอย่างนั้นน่าจะละเอียดไปหน่อย ลองเอาส้อมไม่ต้องออกแรงมากกดลงไปเบาๆออกอยู่แต่มันยังไม่เปื่อยใช่ไหมมันยังไม่ดูเปื่อยงั้นเราก็คุยกันต่อสิจะมีอะไรมาก
ค่ะ ยังค่ะ ได้เลยค่ะ คือจะบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้เก๋มากคือเขามีอย่างเงี้ยมาให้เลยเพื่อกดเลยเหรออันเนี้ยคือลดมากหนูไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ
เราเหนื่อยๆทำกับข้าวไปดื่มน้ำด้วยได้และแถมว่าเราทำอาหารเนี่ยเราอยากได้น้ำที่ใสสะอาดบริสุทธิ์จริงๆนะคะเพราะว่ามันก็คืออาหารที่เราจะกินเข้าไปเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็สะดวกคือกดออกจากก๊อกมาใช้ได้เลยเนี่ยเหมือนกันเลยสบายที่สุดแล้ว
จริงๆหนูเป็นคนชอบอะไรแบบนี้มากสะดวกสบายคือมันกดใช้ง่ายและหนูก็เป็นคนอีกคนหนึ่งเหมือนกันที่เวลาทำอาหารที่บ้านเนี่ยหนูชอบใช้น้ำดื่มแบบนี้
ใช
น้ำสะอาดแบบนี้มากกว่าจากก๊อก
่ ใช่เพราะว่าในแต่ละพื้นที่ของเราอะนะคะ
ค่ะ
บางพื้นที่เนี่ยน้ำประปาไม่สามารถใช้ทำอาหารได้
จริงค่ะเชฟ
นะคะมันจะเป็นเรื่องของตะกันเรื่องของความสะอาดความบริสุทธิ์ดังนั้นใช้
ถูกค่ะเชฟ
น้ำดื่มนี่แหละปลอดภัยที่สุด
เก่งมากอะเชฟแต่ว่าหนูเห็นรถส่งน้ำเขาวิ่งทั่วกรุงเทพเลยอย่างหนูเองเงี้ยอยู่คอนโดอย่างเงี้ยเขาส่งด้วยไหมคะเชฟ
ใช่ ส่งของที่บ้านพี่ก็ส่งนะแต่พี่มีข้อแม้
ว้าย
คนส่งอ่ะจะต้องคือเป็นน้องคนที่อยู่บนรูปท้ายรถ
ต้อง อ๋อแสดงว่าบ้านหรือว่าคอนโดเนี่ยเขาส่งหมดเลยเหรอคะ
ส่งหมดเลยค่ะสมัครสมาชิกนะคะที่
อุ๊ย
Line @sprinklewater หรือโทร 027127272 ค่ะ Sprinkle จัดส่งน้ำดื่มให้ถึงที่เลยค่ะ
บริการถึงที่ดูแลอย่างทั่วถึงจัดส่งฟรีสปริงเคิลเขาเลิศเวอร์ค่ะ
เอาส้อมลองไปจิ้มในมันฝรั่งซินิ่มยัง
อุ๊ยเชฟหนูว่าได้ละค่ะ
ตักเอามันฝรั่งแต่เนื้อ
ค่ะ
มีกระชอนละเอียดไหม
มีค่ะ
ใส่กระชอนละเอียดแล้วเดี๋ยวเราจะบดผ่านกระชอนละเอียด
อุ๊ยจริงๆแล้วมันบดไม่ได้ทำยากอย่างที่คิดเลยนะคะเนี่ย
ไม่ยากแต่ว่าตอนนี้คือขอให้รีบบดผ่านไปเร็วๆเพราะว่ามันกำลังร้อนอยู่แล้วก็เอาช้อนที่แข็งแรงหน่อย
ค่ะ
กดมันบดผ่านกระชอนง่ายด้วย
ได้ค่ะแต่ถ้ามันไม่ละเอียดก็กินกุ้งแช่น้ำปลาคุณยังกินแบบดิบเลย
เหรอ งั้นก็อย่าทำเลยเอามันวางเอาปลาแซลมอนดิบวางแล้วก็กินเลยแล้วกันเราใส่เกลือ2ทีจำได้ไหมโดยที่เราไม่ต้องปรุงมาก
แต่ต่อให้เกลือดีแค่ไหนอะน้ำที่ใส่ลงไปก็ต้องดีเหมือนกันปะคะเชฟ
ใช่แล้ว มันเค็มด้วยตัวมันเองเรียบร้อยแล้วบดเสร็จยังอ่ะ
บดแต่ละค่ะเชฟและที่มันติดอยู่ตูดตะแกรงอะทำไงคะ
ก็กวาดลงสิคะ
อ๋อเอาด้วยใช่ไหมคะเอาด้วยใช่ไหมคะ
เอาสิคะใส่เนยลงไป
เนยเค็มหรือไม่เค็มคะ
เนยเค็มก็ดีค่ะรสของมันบดมันจะอร่อยช่วงสารบัญดิฉันคิดว่าเคล็ดลับของความอร่อยเมนูในวันนี้ก็คือการทำมันบดโดยที่เราต้องต้มมันให้เปื่อยและบดให้ละเอียดเนียนนะคะใส่เนยใส่นมให้เข้มข้นรับรองค่ะนุ่มละมุนอร่อยเข้ากับสเต็กปลาแซลมอนแน่นอนค่ะ อร่อยไหมเนี่ย จริงๆอ่ะถ้ามันบดที่เนยเยอะๆอร่อยนะ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ แล้วเชฟใส่เท่าไหร่คะ
ถ้าวัดจากช้อนก็ประมาณ 3-4 ช้อนกินข้าวอะค่ะ
อ๋ออุ้ย เป๊ะ
แล้วเสร็จแล้วเห็นไหมว่าพอมันลงไปในมันร้อนๆเนยมันเริ่มละลาย
ไม่นะคะ
เริ่มคนเลยให้เนยเข้ากับมัน
โอเคค่ะหอมมากเลยค่ะเชฟ
อันนี้ ใช่เพราะเนยนี่มันหอมเนาะทำอะไรก็อร่อยอะไรที่มันอ้วนๆน่ะอร่อยทั้งนั้นน่ะ ต่อไปนมสด
นมสดค่ะ
นมสดนี่จะเป็นตัวที่บอกว่าความเหลวของมันบดจะเป็นแค่ไหน
2 ช้อนกินข้าว
บางคนชอบเหลวมากใส่เข้าไป
แต่อย่าลืมนะคะอาหารก่อนเสิร์ฟเนี่ย คุณต้องชิมนะคะ
โอ้โหพูดปั๊บ กำลังกลืนพอดีเลย ชิมค่ะ ตั้งกระทะ จะลงปลาแซลมอนแล้วนะ
ทอดนะคะ
ใส่น้ำมันมะกอกลงไป
เท่าไหร่คะ
ประมาณ3ช้อนกินข้าว
3 ช้อนกินข้าว เพื่อนเป็นคนกินข้าวคำเล็กค่ะ
มาเอา4ช้อนแล้วกันถ้างั้น ปรุงรสปลาด้วยเกลือกับพริกไทยดำบดหยาบ
เป๊ะ ฉันมีทุกอย่าง ปรุงด้วยเกลือ
แล้วก็พริกไทยดำบดหยาบค่ะ
และพริกไทยบดหยาบเพราะว่าด้านหนังเนี่ยเราจะให้มันกรอบ
ถูกต้องโอ้ยดูเป็น
ดูทุกรายการที่เชฟไปเลยค่ะ
เหรอคะ
เป็นประสบการณ์ที่อยากทำมานานแล้วค่ะแล้วก็ชอบมากๆค่ะรู้สึกว่าได้ทำอาหารกับคนที่เราแบบดูเขาผ่านรายการตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจค่ะ
น้ำมันร้อนยัง
ร้อนมากค่ะแล้วลดหรี่ไม่ได้ด้วยค่ะ
ถ้าหลีไม่ได้ก็ยกขึ้นสิเธอ
ค่ะ
เอาปลาด้านหนังลงค่ะ
ค่ะ
ทอดเนี่ยตอนนี้ดูให้สีมันสุกจากด้านหนังขึ้นไป
วิขอโทษค่ะเราไม่ใช่เรียกว่าทอดเราเรียกว่าเซีย
จ้ะ อย่าไปยุ่งนะยุ่งเดี๋ยวหนังปลาขาดก็ไม่รู้ด้วย
ไม่ยุ่งค่ะไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ค่ะได้เราไม่ยุ่งค่ะ เรารอให้มันขึ้นมาประมาณเท่าไหร่คะ
ความสุกที่จะเห็นเป็นสีขาวๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขึ้นมาประมาณครึ่งชิ้น
มันครึ่งแล้วอันนึงอันนึงยังไม่ครึ่งเลยค่ะ
ก็ใจเย็นๆลองเอาครีมขยับดูซิว่าปลามันหลุดจากกระทะหรือยังหลุดแบบเบาๆนะอย่าเพิ่งกลับนะแล้วความสุกขึ้นมาครึ่งหนึ่งหรือยัง
อ๋อ ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
ถ้ามันหลุดแล้ว ลองพลิกเบาๆดูซิว่าหนังมันเกรียมไหมถ้าหนังเกรียมแล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งเพราะว่าไฟเราไม่เท่ากัน ถ้าหนังเกรียมแล้วก็
เกียมขิดแล้วค่ะ
ถ้าเกรียมแล้วก็หันกลับอีกข้างหนึ่งลง
เชฟคะสามารถเลือกเสิร์ฟบางชิ้นได้ไหมคะ เอางี้เดี๋ยวหนูจะทำ เป็นซอสไวน์ขาว
เดี๋ยวตามเลยเดี๋ยวมาชิงกันซอสสูตรใครอร่อยกว่า
<laughs> สมมติว่าหนูไม่มี
ไม่มีอะไร เอากระเทียมมา
<laughs> กระเทียมได้ค่ะ ฉันต้องหาวิธีแก้เกมละเดี๋ยวเราจะเริ่มทำซอสกันนะคะทุกคน
จะไปก่อนด้วยเนาะ คนเรามีไปก่อนด้วยเอ้า
หนูอะสามารถไปก่อนได้เลยว่าหนูมีของไม่เท่าเชฟ
เอ๊เขาหลอกเราเขาเอามาไหมเขามีไหม
ไม่ค่ะ
มันมีความสนุกมีความลุ้น
หนูว่าได้ละ
เอาอย่างนี้ดีกว่าซอสจะทำเองหรือจะให้บอก
หนูว่าได้ อ่ะหนูฟังสูตรของเชฟก่อนดีกว่าค่ะ
เวลาทำซอสของอาหารชนิดใดเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็จะต้องใช้กลิ่นของอาหารชนิดนั้นเดี๋ยวเราจะเทน้ำมันออกจากตรงนี้กระทะไม่ต้องล้างให้น้ำมันติดอยู่นิดหน่อย
อ่า
แล้วก็ใส่เนยลงไป ผัดกระเทียมกับเคเปอร์ไวน์ขาวผงปรุงรสเกลือพริกไทย
โอเคค่ะ
แค่นี้โอเคโห ทางนี้สวยแล้วนะบ้านโน้นสวยยังอ่ะ
บ้านนี้เสร็จแล้วค่ะเชฟ
อุ้ยตายแล้ว ก็ไม่รู้เขาจะเชื่อเราหรือเปล่านะดูเขา ทรงภูมิความสามารถเยอะมากและเราก็มีไวน์ขาวงานนี้เราควรจะต้องใช้ไวน์ขาว
มีค่ะ เราต้องใช้ค่ะเชฟ เพราะเรามีเท่านั้นจริงค่ะ
ซอสนี้เนี่ยจะไม่มากมายนะคะนิดหน่อยเท่านั้นเอง
อ้าว
นั่นน่าจะท่วมเลยเนาะฟังเสียงอ้าวเนี่ย
แปลกๆอยู่ค่ะ
ใช้น้ำเลมอนนิดหนึ่งเพราะว่าปลาเนี่ยมันเข้ากับของเปรี้ยว มันจะแก้คาว
เราใส่ตอนร้อนหรือตอนไม่ร้อนคะ
ยกลงจากเตาก่อนค่ะเลมอนเนี่ยบ้านเราไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยถ้าแนวกลมเนี่ยจะคั้นลำบาก
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
เอาเป็นเสี้ยวดีกว่าจะบีบง่ายกว่า
เอาใส่ผิดด้าน
อันนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราตั้งกระทะที่เช็ดสะอาดแล้วอีกรอบหนึ่ง
ทำอะไรอะคะ
เราจะผัดหน่อไม้ฝรั่งที่เราลวกไว้เมื่อกี้ให้มันมีรสชาติ
อ๋อได้ค่ะเอ้ยขอบคุณค่ะ เชฟใช้แล้วเหรอคะ
ใช้แล้วคือจริงๆหน่อไม้ฝรั่งเมื่อกี้เราลวกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราต้องการให้มันมีกลิ่นเนยแล้วก็เกลือพริกไทยเท่านั้นเอง
ค่ะ
เอาล่ะจะจัดจานแล้วนะ
ค่ะจะจัดแล้วค่ะ จะเป็นการจัดจานที่เรียกว่า ยกระดับ อาหาร สู่สากลค่ะอุยตายน่าทานมากฉันก็ไปได้นะเนี่ยมาสเตอร์ชงมาสเตอร์เชฟเนี่ย
ทำเนียนมากค่ะ
บอกเลยว่าจึ้ง นี่แหละเขาเรียกว่าเมนูเรียกว่าจึ้ง เสร็จแล้วค่ะเชฟ
ไหนอธิบายซิของเรามีอะไรบ้าง
ก็คือมีทุกอย่างครบอย่างที่เชฟต้องการเลยแซลมอนที่หนังกรอบข้างในเนี่ยยังจุยซี่อยู่นะคะแล้วก็มันบดที่เนียนสวยงามพร้อมกับซอสที่หนูทำเอง
เหมือนอาหารไทยนะ
เหรอคะ
ปลาแซลมอนทอดกระเทียมพริกไทยน้ำข้น จะบอกอะไรให้ป่ะ
ค่ะ
ดูจากตรงนี้ที่กังวลน่าจะใช่อ่ะปลาแซลมอนน่าจะยังไม่สุก
ยังไม่สุก
แนวเนี้ยยังดูออกจะใสๆอยู่นิดๆเลยนี่
หนูกลัวหนังมันไหม้อ่ะ
เฮ้ยแต่หน้านี้น่าจะได้นะอ่ะข้างนี้ก็ได้ดูดี
โอเคค่ะ
โอเค
อะไรคะ
ชิม
ชิมมันบดก่อน
มันบด
วิ
นี่ทำซะตั้งเยอะดูปาดซะเกือบถึงก้นจาน
<laughs>
นะ ต้องโปรยเกลือไปทีหลังแน่เลยเนี่ย
เออโรยไปตรงไหนวะ อยากให้เชฟแบบหั่นลงไปเลยเพื่อจะได้รู้ว่าเนื้อข้างในเนี่ยมัน overcook ไหม
หุ้ยหนังปลาใช้ได้อยู่นะ ไม่ overcook หรอกค่ะเนี่ยเหมือนมาจากแผงเลยค่ะ ชัดมากค่ะ เพราะนี้นะมองไปเนี่ยนะ <laughs> มันไม่ดีต่อสุขภาพรุ่นนี้แน่ๆค่ะ
ถ้าเชฟรู้ <laughs> เชฟน่าจะไม่มีความสุขค่ะ
เพราะเค็มมากเค็มทุกอย่าง
เค็มนำเค็มตามเค็มท้ายค่ะ
ถ้าไม่มีน้ำดื่มมาช่วยพี่เนี่ยพี่อาจจะต้องแวะฟอกไตก่อนกลับบ้านนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าจำรสชาติของตัวเองได้ไหม
ค่ะ มีรสเดียวค่ะเค็ม
งั้นลองชิมมันนี้หน่อย
งั้นหนูชิม
กินส่วนที่กรอบได้แล้วก็มาตักน้ำ
หนูขอชิมอันนี้ก่อนเลย
เอามันบดก่อนเลยอ้าวเชิญ
หวีอร่อยมากเลยอ่ะมันกลมกล่อมอ่ะทำไมของหนูมันเค็มอย่างเดียวอ่ะ
ก็ถึงได้บอกอาจารย์นี้อาจจะเค็มไม่ถูกใจ
ทำไม มันไม่นวลเลยอ่ะ
ถ้าบางคนเขาเปรี้ยวไม่พอเขาก็บีบมะนาว
เชฟทำอาหารอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ก็พอดีเพิ่งหัดทำไม่นานเนี้ยค่ะก็แบบว่าพยายามเต็มที่อยู่
อร่อยมากมันจะมีสักกี่ครั้งที่ฉันจะมีโอกาสได้กินอาหารแบบนี้ สมมติว่าเชฟมีคะแนน3คะแนน
เธอคิดเหรอ
ความคิดสร้างสรรค์จัดจานและรสชาติ
ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยให้ในแง่ที่แบบว่าเปลี่ยนจากอาหารตะวันตกมาเป็นแบบว่าไทยฟิวชั่นนะคะ
ค่ะ
ซอสกระเทียมพริกไทยน้ำข้นค่ะ เอาไปหนึ่งครึ่ง
1 ครึ่ง
ต่อ
ค่ะรสชาติค่ะ
ที่ต้องขอบคุณน้ำดื่มมากๆเลยถ้าไม่มีน้ำดื่มสปริงเคิลในวันนี้เนี่ยพี่อาจจะลิ้นแตกไปแล้วเพราะความเค็มของอาหารจานนี้นะคะ เช็คไตได้บ้างหน่อยนะฮะ
ก่อนล้างไตเรามาล้างปากกันก่อนด้วยน้ำดื่มสปริงเกิลนะคะ
แต่จริงๆนะจะบอกว่าน้ำดื่มพี่ก็เลือกนะแค่น้ำเปล่าเนี่ยใครเห็นเป็นน้ำสีใสเนี่ยความบริสุทธิ์ใสมันไม่เท่ากันนะ
เรื่องจริง
วันนี้ก็ขอบคุณคุณใหม่ที่มา
ขอบคุณค่ะได้ค่ะ
เล่นสนุกกับพี่นะคะ ฝากผลงานหน่อยสิคะ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ทำเพจ Powerpuff GAY นะคะมีทุกช่องทางค่ะ YouTube นะคะ Instagram นะคะ TikTok นะคะแล้วก็เป็นพิธีกรรายการกับข้าวขี้เม้าท์ทางอมรินทร์นะคะแล้วก็เป็นพิธีกรรายการผีหยุม The University นะคะแล้วก็มีซีรีส์เรื่อง Deep Night ที่เพิ่งจบไปด้วยนะคะแล้วก็จะมีละครที่จะ on air ช่อง 3 มือปราบปะทะรั่วค่ะ
เอ๊ะดูเกี่ยวกับอาหารหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วจะมาแย่งอาชีพดิฉันไหมคะ หวังว่าจะได้เจอกันนะคะสำหรับวันนี้เราลากันไปก่อนเจอกันอีกที
ค่ะ
EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แซลมอนกรอบข้างในชมพูแต่หัวใจหนูยังโสดนะคะ
ใส่เกลือน้อยไปไม่เป็นไรใส่ใจอร่อยกว่า
นี่เป็นสโลแกนขายของเราสองคนค่่ะ
ใช ค่ะ